โอ้ยบัง
รู้ได้บ่ล่ะเนี่ย
บ่บังจุดเทียน
ลมปาน
บ่เอาศาสตร์อันนั้นมาอีกกูอีกวะจังสิได้ยินออกมา
คืนนึงแม่ก็เอาไว้หั่นค่ะอันอยู่อันก็ขามแม่
ก็
อันสอนไว้ก็ขามน่ะ
เออเพิ่นว่าอย่าข้ามเสา
เออ
อย่าขามเด้ออย่าขามเขา
เออ
บ่ข้ามจังได๋ข้ามไปว่าหันเจ้าของเพิ่นนั่นล่ะ
อย่าของมันนั่นล่ะขาม
เจ้าภาพเองว่ะ
เออจะข้ามเองว่าบ่ได้
เออ บอกว่าจะไปย่างข้ามเสาเด้อว่าซั่นก็ยัง ตรวจปั๊บโลด
โอ้คนบ่ทันกายแต่จบ
แต่เชียคันหัวขามกันคันหัวก็บ่กล้าขามได้รอดเอาอยู่ ได้พระมาก็ได้รอด
เออ ข่อยก็ได้รอดคือกัน เพราะว่าข่อยข้ามบ่พ้น
เห็นบ่ปู่ปู่เมื่อวานนี่อั่น
ทำบ่ได้ดิ
มา
เออ
มาเอาไม้ออกจากอันนี้ให้ให้ให้ปู่เข้ามาว่าซั่นเพราะท่านเดี๋ยวออกแล้วเพิ่นก็เว้าเพราะเพิ่นก็เห็นแต่ความไวเลยว่า นี่ความเล็ก ไปเด้อไปเด้อเพิ่นเลี้ยวเด้อเด้อเดี๋ยวว่าซั่นนำ
ต้นนี้กับต้นนี้บ่เนี่ย
สองต้นเอาสองต้นแล้วก็เสาเอกโต๊ะ
เดี๋ยวนี้งออ้อยงองามมันมันไม่ใช่แต่
อืมหมดไป
อืม
แต่คนบ่ได้ไปเบิ่งจักเที่ยเนาะบ่เข้าไป
มันคือขิงแต่
เสียไปบ่ล่ะ
มันก็จั่งซี้แหล้วก็
งอสมุน
ไปเอานำปู่เดี๋ยวปู่ไปปลูกเดี๋ยวนี้มันเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วบ่มี
อืม
ใช้ใช้อยู่ที่ไหนใช้
ใส่เลี้ยงนี่ล่ะเอาใส่หลังอยู่เรือนไอ้ผมนั่นล่ะไปใส่หลังนั้น
อืม
คันมันถูกกุ้งเนี่ยบ่แม่นตัวน้อยเดะกุ้งบ่อยู่ส่ำตัวอยู่ทุ่งพู้นล่ะกุ้ง เอากล้วยก็เอาอยู่มันก็บ่ได้แล่นทางไกลพอดีกล้วยน้อย
ใช่นะ
เอาลงมาได้ ครับ
ถึงนี้จ้ะ
ครับ
เรื่องออกไปแล้ว ข้ามข้ามอีก
ห้ามข้ามอีกเด้อบัด
ข้ามที่สองบ่ได้ดิ
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ โยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสกาเรหิยะถาระหังอโรปิเตหิอภิปูชยามา สาธุโนปันเตภะคะวาสุเจระปรินิพุตโตปิ ปฏิมาชนะตานุกัมปมานัสสะ อิเมสการเรทุขตปนาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีครตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สราจังสเสนังสพันธุงนรินทังปริตานุภาวสทาราคตุติ ปริตวานเมตังสเมตาปทันตาอวิกิตกิตาปริตังพนันโต สักเกกาเมจรุเปกริสิขารตเตจันตริเควิมา เน ทีเประเตตกาเมตรุวะกหาเนเกหาวตุมิเจเต โอมาจยันตุเทวชรตระวิสเมยขะคันธปนาคาติตันตา สันติเจงมุยังมุเรวารวจนังโสโทเมสุนันโต ธัมมสวนกโรอายัมภทันตาธัมมสวนกโรอายัมภทันตา ธัมมสวนกโร อายัมภทันตา สาธุสาธุสาธุ ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โอกาสวันนี้ วันที่ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ซึ่งเป็นวัน จันทร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิถีดี ฤกษ์ดี มงคลดี ยามก็ดี วันก็ดี เวลาก็ดี เดือนก็ดี ปีก็ดี ณ โอกาสนี้ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย อันมีนายสุชาติเทปาที บอกชื่อทุกคนเลยเด้อ พร้อมคณะผู้ศรัทธาแรงกล้า ได้มาประกอบพิธีอันเป็นมงคลนี้ ขออัญเชิญอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ทุกๆพระองค์ ทุกๆปาง ทุกๆนาม ทุกรูปรูป และขออัญเชิญอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใน สิบหก ชั้นฟ้า เทพเทวา เทวดาทั้งหลายที่สิงศักดิ์สิทธิ์ในวิมานมาตรัตนมณเฑียรทองทุกพระองค์จงเสด็จมาสถานที่แห่งนี้ รู้รอบขอบจักรวาลนี้ อัญเชิญทุกพระองค์ โอกาสนี้ สิบห้า ชั้นดิน พระแม่ธรณีผู้ยิ่งใหญ่ ที่ให้ที่อยู่อาศัยของข้าพเจ้า พระแม่โพธิ์ศพคือข้าว ให้ความอุดมสมบูรณ์ในร่างกาย พระแม่คงคาคือน้ำ ให้ความอยู่เย็นเป็นสุข ขออาราธนาอัญเชิญท่าน
ปิดปิดหน้าเออดึงไป เออ
จิตปัลลังเก
บ่ได้ ต้องหาป้ายหาป้ายป้ายป้าย
ตังปโตปโมทติสุนังตัง
ไป เอ อ
สุมังคารังปาปาตังไป
แล้วเอาอีกนิดนึงนะไม่มาสอดไป
โนสุโข
หาไปพูดอีกได้ไหมอ่ะ ครับ เออบ่บ่ เจ้าหน่อย
ปะทักขิเน
บ่บ่เดินไปบุญไง
สาธุ เอ้ย
เออมันยังยังมาใต้มันไง
แล้วแล้ว
อืมเบื้องศูนย์กลางเล็กเลย ไปอีกไปอีก ไปอีกอยู่แล้ว ไปอีกยังไง
นันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหอิชยาตุยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตาวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัตถปโตปโมทติสุนกตัง สุมังคารังสุปาปาตังสุหุติตังสุขโนสมุโตจะสุขิทังปรมจาริสุปตะกินัง กายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตตวานาลพันตเต ปาทาคิ